นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวกระเป๋า PUBG นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมได้ไปเดินตลาดนัดมานะครับ ไปเจอนะครับ มันเป็นกระเป๋าเวล เวลเอ่อ เวลสามนะครับ ผมสวยมากเลยนะครับ ดูครับ เดี๋ยวรีวิวกระเป๋านะครับ บอกเลยว่าราคาถูกมากนะครับ ถูกกว่าตามอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่า ซึ่งไปตรวจสอบมาดูแล้วนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกราคาครับว่าเราได้มาเท่าไหร่นะครับ แต่บอกเลยว่าถูกมากๆเลยครับผม เหลือใบสุดท้ายพอดีนะครับ ที่ผมไปตลาดมาวันนี้ครับ เป็นตามตลาดครับ อ่า มาเราจะมารีวิวนะครับ อย่างแรกเลยครับ ไอ้นี่เลย นี่ เหล็กนี่นะฮะ เนี่ยสวยคมมาก ตัวนี้ครับเราก็ได้มาจากตลาดเหมือนกันครับ คือบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย นี่นะครับ คือเราซื้อแยกมานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมันได้แค่กระเป๋านะฮะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ที่เราได้มานะครับ ดู เขียนว่า PUBG ด้วยนะครับ เป็นเหล็กอย่างดีนะฮะ ป้ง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 คือ คือเหมาะกับกระเป๋าสามเรามากเลยนะฮะ โอเคนะไม่เสียเวลาเราจะดูข้างในกันเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะ ตัดภาพไปนะฮะ รอสักแป๊บหนึ่ง อ่า นี่นะครับผม ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ดูสีผ้านี่โอเคเลยครับ ใช้ได้ครับ สมราคาเลยนะครับ สีนี่สวยโอเคเลยนะฮะ สวยมากเลย สวยสวย นี่ครับ ด้านในนะครับ ก็จะเป็น นี่ฮะ โอ้ ขออภัยครับ พอดีว่าถ่ายกล้องมือเดียว นี่ครับ ด้านในก็ถือว่า โอเคเลยนะ ถือว่า ถือว่า สวยอยู่นะ ข้างในจะเป็นช่องเก็บนะฮะ เก็บของเก็บอะไรนะครับ เอาไว้สะพายไปโรงเรียนก็เท่ดีนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยดูนะ ทรงอักษรสีเหลืองอร่าม งามดูเก็บก็ถือว่าสมราคานะครับ ก็โอเคเลยนะสำหรับผมเนี่ย ว่ามันก็สวยดีนะฮะ ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ เหมาะสำหรับที่ทุกคนน้องๆที่ที่จะไปสะพายกระเป๋านะ เปิดเทอมใหม่ๆ โอ้โห ผมบอกเลยว่า เท่แน่นอนนะครับ ทุกคนครับ อ่า จะบอกราคานะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มานะครับ ได้มาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ใบนี้ครับ ได้มาหนึ่งร้อยบาท ถูกมาก ถูกกว่านี้ก็ เองนะครับผม เพราะว่าถ้าตามท้องตลาดพวกไอ้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ พวก Shopee Lazada ก็ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับ ได้มาร้อยหนึ่งก็ถือว่าคุ้มนะฮะ โอเคเลยสำหรับ สะพายโกโก้นะครับ เท่มาก ผมบอกเลยว่าโคตรเท่ นี่ครับ ตัวนี้ สวย สวยมาก นี่ ตัวนี้นะครับได้มาสี่สิบบาทเองนะครับผมเป็นพวงกุญแจนะครับแบบสวยๆงามๆเลยนะครับได้มาสี่สิบบาทเองนะฮะ ว่าโอเคนะครับผมก็พยายามจะ ตามหานะครับถ้าเจอตามท้องตลาดผมก็จะซื้อมารีวิวนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย